เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีครับเกาะติดคนเสื้อแดงแกะรอยกระบวนการล้มเจ้าในวันนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบนะครับกรณีของประเด็นข่าวสารนะครับที่ถูกโหมกระพือณขณะนี้นะครับเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตคนเสื้อแดงและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับจำนวน 13 ศพจากทั้งหมด 91 ศพนะครับในเหตุการณ์การชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ซึ่งณขณะนี้มีความพยายามนะครับที่จะเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะครับจากกรณีของ DSI ย้ายมาเป็นสน.ของแต่ละพื้นที่ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงอยู่นะครับโดยเฉพาะการนำเสนอข้อมูลเพียงด้านเดียวจากคนเสื้อแดงที่ระบุว่าทั้ง 13 ศพนั้นเสียชีวิตมาจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐข้อเท็จจริงในเรื่องนี้หรือว่าเหรียญอีกด้านเป็นอย่างไรติดตามรับชมจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เงื่อนปมการเสียชีวิต 13 ศพจาก 91 ศพในช่วงการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ถือเป็นโจทย์หลักที่จะนำไปสู่ความปรองดองหากสามารถค้นหาความจริงว่าใครคือผู้ลงมือสังหารแต่สัปดาห์ที่ผ่านมากับมีจุดประเด็นเฉพาะ 13 ศพอย่างมีนัยยะสำคัญซึ่งประกอบไปด้วย 1. นายมานะอาจราน 2. พลทหารวรรณสุทธสาระ 3. นายชาติชายชาเล้า 4. นายฮิโรยุกิมูราโมโตะ 5. นายลบสุขสถิต 6. นายมงคลเข็มทอง 7. นายสุวรรณรักษา 8. นายเกียรติคุณฉัตรวิริยกุล 9. นายประจวบประจวบสุข 10. นายบุญมีเริ่มสุข 11. เด็กชายคุณากรศรีสุวรรณ 12. นายพันคำทอง และ 13 นายชาตินรงค์พลศรีรา ซึ่งเสียชีวิตในท้องที่สน.ปทุมวัน สน.วัดพระยาไกร สน.พญาไท สน.ดุสิต และสน.พลับพลาชัยหนึ่งแต่ไหนแต่ไรกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหน่วยงานหลักในการค้นหาความจริงแต่ภายหลังจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาบริหารประเทศโดยการรับผิดชอบในส่วนนี้โดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกับมอบหมายอำนาจให้สน.แต่ละพื้นที่เป็นผู้ดำเนินการทางคดีแทน DSI
ก็ ชันสูตรศพ13 ศพก็ส่งไปแล้วนี่ หลังจากนี้ก็ ศาลจะไต่สวน ก็จะรู้ละตอนนี้ คนตายชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ตายเพราะอาวุธอะไรใครเป็นคนทำให้ตาย แต่เนี้ยรายละเอียดจะออกมา
การชี้ชัดไปที่ 13 ศพจาก 91 ศพ มีนัยยะสำคัญที่ต้องพิจารณาถึงที่มาที่ไปโดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่ระบุว่าเป็น 13 ศพที่เสียชีวิตจากฝีมือทหาร ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2554 นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดี DSI แถลงความคืบหน้าการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและประชาชน 89 ศพ ในช่วงการชุมนุมของคนเสื้อแดงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมว่าเบื้องต้นมีข้อสรุปที่สามารถสรุปได้ 3 ส่วนคือ 1. คดีพิเศษที่มีผู้เสียชีวิตจากการสืบสวนสอบสวนมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของกลุ่มนปช.โดยผู้กระทำความผิดฐานก่อการร้ายและกลุ่มที่เกี่ยวพันกัน 8 คดีรวมผู้เสียชีวิต 12 รายเช่นพันเอกร่มเกล้าภูวกรรมทหารตำรวจผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ 2. ผู้เสียชีวิตจากหลักฐานที่น่าเชื่อว่าอาจเกิดโดยเจ้าหน้าที่ 8 คดีผู้เสียชีวิต 13 ราย และกลุ่มที่ 3 เป็นคดีที่มีผู้เสียชีวิตซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนยังไม่ปรากฏตัวผู้กระทำความผิดจำนวน 18 คดีผู้เสียชีวิต 64 รายเช่นการตายของเสแดงพลตรีขัตติยสวัสดิผลนางสาวกมลเกตอักฮาดนายฟาบิโอโปเลนชีนักข่าวชาวอิตาลีจะเห็นได้ว่าผลสอบทั้ง 3 ชุดระบุว่าทั้งทหารและคนเสื้อแดงล้วนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตทั้งสิ้นแต่ปรากฏว่านับตั้งแต่ผลปรากฏในช่วงระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมาทางฝั่งคนเสื้อแดงกลับนำเอากรณี 13 ศพไปขยายผลโดยที่ไม่ได้เอ่ยถึงอีก 64 ศพโดยเฉพาะ 12 ศพที่รายงานระบุว่าอาจเป็นการกระทำของคนเสื้อแดงหมายความว่าแกนนำนปช.เลือกที่จะตามหาความจริงเฉพาะที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายตัวเองพร้อมกับมองข้ามผลการตรวจสอบเบื้องต้นที่โยงมาถึงคนเสื้อแดงว่าอาจมีส่วนกับการกระทำความผิดโดยเฉพาะนายจตุพรพรหมพันธ์สสพรรคเพื่อไทยที่หยิบเฉพาะประเด็นนี้ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่กลับไม่กล่าวถึงกรณีของ 12 ศพที่ผลสอบระบุว่าคนเสื้อแดงอาจเป็นผู้กระทำ
ท่านประธานที่เคารพ นี่คือกรณีของนายชาติชายซาเหลา ก็ตายโดยทหารอีกเช่นเดียวกัน ก็ตายโดยการสั่งการตั้งสอช.โดยนายอภิสิทธิ์ นายสุเทพเป็นผอ.สอช.เป็นผู้รับผิดชอบเป็นตัวการ ในการบงการใช้จ้างวานฆ่า ไหนล่ะครับตอนแรกคำก็แดงฆ่าแดง ฆ่ากันตาย และวันนี้ใครฆ่าล่ะครับ และนี่ก็เป็นสำนวนในคดีพิเศษ
การปลุกระดมด้วยข้อมูลเพียงด้านเดียวเพื่อนำไปสู่การเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐของแกนนำนปช.ยังเพิ่มเติมความเข้าใจผิดเรื่องสถานที่ของการเสียชีวิตโดยพยายามชี้นำด้วยการโกหกว่ามีผู้เสียชีวิตที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์เพื่อนำมาใช้เป็นข้ออ้างการชุมนุมรำลึกพร้อมกับพิธีทางไสยศาสตร์สาปแช่งกับท้าวมหาพรหมที่ตั้งอยู่ใจกลางสี่แยกราชประสงค์ ทั้งที่ความเป็นจริงไม่ได้มีผู้เสียชีวิตที่สี่แยกราชประสงค์เลยจะมีแต่ก็ชายคนนี้ที่เสียชีวิตในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนื่องจากขาดอากาศหายใจขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้ท่ามกลางความสงสัยว่าคนเสื้อแดงรายนี้เข้าไปทำอะไรในห้างขณะเกิดเพลิงไหม้ส่วนที่เหลือทั้งหมด 90 ชีวิตนั้นก็ล้วนเป็นผู้เสียชีวิตที่เป็นยอดสะสมมาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2553 จากเหตุการณ์ประทะที่สี่แยกคอกวัวจนมาถึงการกระชับพื้นที่ในช่วงวันที่ 13-19 พฤษภาคม 2553 ซึ่งมีข้อเท็จจริงว่าทหารไม่สามารถฝ่าป้อมปราการคนเสื้อแดงที่ตั้งด่านประทะกับทหารในระยะทางที่ห่างจากสี่แยกราชประสงค์ 1-2 กิโลเมตรซึ่งเป็นจุดที่ได้เกิดการเสียชีวิตมากที่สุดทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีการพูดถึงเลยแม้แต่น้อยจากแกนนำนปช.แถมเลือกที่จะปกปิดเอาไว้อย่างมีนัยยะสำคัญชนุตราเพชรหมู่สำนักข่าวทีนิวรายงาน
และนี่ก็คือข้อเท็จจริงนะครับที่ถูกละเลยจากคนเสื้อแดงอย่างมีนัยสำคัญว่าทำไมนะครับไม่พูดถึงผลการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษอีกด้านหนึ่งที่บอกว่าอีก12ผู้เสียชีวิตนั้นก็อาจจะเกิดมาจากฝีมือของคนเสื้อแดงครับ
ช่วงต่อไป มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรัก ชูธงกรอบแดงรักกันไว้เถิด เพื่อเป้าหมายปฏิวัติประชาธิปไตย
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก